きらめく汗がこぼれるのさ。覚えてないこともたくさんあっただろう。誰も誰もシルエット大事にしてたもの、忘れたふりをしたんだよ。何もないよ、笑えるさ。
Let's go party.
In the Barbie world, plastic, it's fantastic.
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง Matabi Ssr Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเป็นตำแหน่ง โรมมิ่งนะครับ กับตัวแอนเนเต้นะครับ ก่อนอย่างแรกเลยนะครับ เราก็จะไปช่วยป่าเขาฟาร์มก่อนนะครับ เราก็เริ่มที่ buff แดงกันก่อนเลยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไปจบเลน carry นะครับ
になるなんて。みんな落ち着いて。
ก็ปล่อย skill หนึ่งไปก่อนแล้วก็ตีตีตี เดี๋ยวเราก็จะไป ก็ช่วยป่าฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับ item นะครับ สนับสนุนผมจะออกเป็นล้างสถานะนะครับ เพราะว่าคิวเลนเขาเนี่ยเล่นเป็นตำแหน่ง offlane นะครับ แต่ว่า ทีมเขามีกิลเดอร์นะครับ ผมก็เลยจะออกเป็นล้างสถานะเป็นชิ้นแรกนะครับ หลังจากช่วย ป่า ฟาร์มเสร็จเราก็จะมาเคลียร์ creep กับ carry ช่วย carry นะครับ แล้วก็กลับไปช่วยป่าเล็กๆน้อยๆนะครับ
ずっと歌っていたい。踊っていたい。こんな感覚すごすぎる。
จังหวะนี้ป่าเขาก็เข้ามาแล้วนะครับ เราก็ skill หนึ่งไป slow เขานะครับ ป่าเรามาเรากด skill สองรวบเขาไว้เสร็จแล้วป่าเราก็ผลักเข้าไปนะครับ วาง skill หนึ่งครับ ไม่โดนครับ ไอริอิโนทิริไปแล้วครับ จังหวะนี้ เก็บหนึ่ง เก็บสองนะครับ เก็บไปทั้งหมดสองตัวนะครับ เรามาล่านาตาย่ากันต่อเลยครับ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย
กูไม่ยอม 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 今日もしっかり練習。足を引っ張らないように。
เขามากดดัน carry กันแล้ว เดี๋ยวผมขึ้นไปเลย skill 1 slow ไปก่อนนะครับ skill 2โอ้โหโดน creep ว่ะ skill 1
Triple kill!
ไบมานะครับจังหวะนี้ skill 1 slow ไปก่อนนะครับ กด heal ครับ skill 1แล้วก็ตีป้อม คิวเลนมาว่ะ skill 1 slow ไปก่อน เฮ้ย เอาไง ตาตาย่า ulti ไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าใครตายหรือเปล่า skill 1 จะแฟดเข้าไปแล้ว เอ้ย เอเรนดอร์จะตาย อ้าว อุตส่าห์กดล้าง โดนเต็มๆเลยว่ะ มาตาย่าเป็นตัวที่แรงนะครับ แต่ว่าถ้า skill ว่าวก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ไอ้เหี้ยมันก็ยิงกูดีจังเลยเฮ้ย
不思議だな。醜いアヒルの子の私が、この舞台に立って、夢と希望の代名詞になるなんて。
ไอ้เหี้ยคิวเลนมึงแม่งอีกแล้ว
引っ張らないように。
One, two, three, one, two。あー、また間違えた。
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ずっと歌っていたい。踊っていたい。こんな感覚、すごすぎる。
Your team has destroyed a tower.
天使の邪魔をしないで。
An ally has been defeated. Enemy double kill. Dominating.
ゼフィールさんが言ってた。かぼちゃだと思えば緊張しないって。
Legendary. Your team has destroyed a tower. Double kill. Was unexpected. Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
不思議だな。醜いアヒルの子の私が、この舞台に立って、夢と希望の代名詞になるなんて。
伝えに来たよ。傷跡たどって世界に押しつぶされてしまう前に覚えてるかな、涙の空を。あの痛みが君のことを守ってくれた。その痛みがいつも君を守ってるんだ。
ทำไมตานี้มันขึ้นบ้านยากอย่างนี้วันนี้ พระเจ้า ขึ้นบ้านโคตรยากเอาแตกไปดี แตกไปดิครับ skill หนึ่งไป เฮ้ยกูจะแตกไปกดล้างสถานะไป skill หนึ่ง skill หนึ่ง ดัน creep มันเหลือไวโอตัวเดียวไอรีไม่มาจบวะ เคลียร์ creep ก่อนนะครับแล้วก็จะจบบ้านกันแล้ว ไอ้เหี้ยคิวเลนมาจากไหนวะเนี่ย ไอรีตีบ้านดิ อาจบไม่ได้เฉยเลยครับทุกคน
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Legendary! Legendary!